นี่นะครับ คนเขามาดูคนปอกไข่นะครับ
อะไรอะเขาพูดอะไรสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแก้บนค่ะ
นายมอบแล้วเรียบร้อยเพลงนั่งไปเลย
เดินนี่เดินนี่กว้างดิ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันเลย
องค์พระหลวงพ่อทอด ครั้ง
อยู่ ครับครับ โอเคโอเค
นี่นะครับ คนเขามาดูคนปอกไข่นะครับ เต็มไปหมดเลย โชว์ปอกไข่ มืด สว่างแล้ว โอ้ น้องมารอนานแล้ว
แกะไข่ไหมลูกแกะเลย
ลูก
ไม่เอามาเปลือกมัน
น้องเนี่ยน้องเอาเขาก่อนเคาะน้องเคาะโต๊ะก่อน
ปอกเสร็จแล้วค่ะ ไข่เนื้อเนียนมากค่ะ แล้วก็มีซอสในแพ็คด้วยนะคะ พร้อมกินสุด
กัดค้างไว้ กัดค้างไว้ดิ กัดค้างไว้ค้างไว้ก่อน
ๆอร่อย